สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็พามาดูเลื่อยยนต์นะครับ ก็เพิ่งได้มานะครับตัวนี้ ก็ได้เป็นฮันอ่าตัวนี้จะเป็นหนึ่งแปดศูนย์ครับ อ่าได้อ่าจากร้านขายของเก่านะครับ ก็ซ่อมไปหลายอย่างอยู่เหมือนกัน ก็เป็นฮานซากนะครับ อันนี้จะเป็นชุด เสื้อแท้นะครับ อันนี้จะเป็น ตัวข้างล่างนี้นะ อ่าเสื้อยังไม่ได้ลอกนะครับ อ่า นี่ลูก ลูกเดิมครับ อ่าลูกแหวนมันไม่ค่อย อ่าแหวนมันไม่ค่อยมีแรงอัดนะครับ แล้วก็ อ่าชุดเสื้อนี้นะครับพอประกบกันแล้วก็ อ่าซีลด้านนี้นะครับ มันจะ รวมนะครับ มันจะโยกอ่าข้อข้อเหวี่ยงจะโยกได้นะครับ อ่าเลยทำให้ไม่มีแรงอัด แต่ว่าเสื้อยังสวยอยู่นะครับ เสื้อยังไม่มีรอย อ่าขูดนะครับ หรือว่ารอยลอกที แต่มันใช้ไม่ได้ก็จำเป็นต้อง ทิ้งครับ อ่าซีลครับ ที่ มันจะเป็นตรงนี้ครับ เป็นบาร์บาร์ตรงนี้มันกัดมัน อ่ามันจะขบกับซีลมันไม่แน่นพอนะครับ จะทำให้ข้อ ข้อเหวี่ยงมันโยก ตรงนี้ครับ แล้วก็ ที่มาซื้อเพิ่มก็ก็เป็นซากนะครับ มาที่มาซื้อเพิ่มก็มีหลังคาครับคาร์บูเรเตอร์ครับชุดเสื้อสูบแล้วก็ ฝานี้ครับ ฝาข้างที่มีก็ถังน้ำมันนะครับ อ่าไกจับเนี่ยไกแฮนด์ครับ แล้วก็ท่อ แต่ว่าตัวนี้เป็นของแท้นะครับ อ่าบอดี้เป็นของแท้ อ่า ถ้าว่าเป็นของแท้มันก็ไม่เอานะครับ แต่นี่เห็นนะเป็นของแท้ก็ ก็อยากซ่อมครับ เพราะว่าอ่าน็อตหรือว่าชุด พลาสติกแบบนี้ครับมันจะหนานะครับของแท้ สังเกตว่าที่ต่อที่ฝาน้ำมันก็มีตรานะครับ สัญลักษณ์ของสตีลนี่ แต่ซ่อมอะไรเสร็จก็ติดง่ายนะครับ วันนั้นที่ลงทุนไปพันหกนะครับพันหกร้อยสิบหกบาท เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้สตาร์ทไว้หลายวันแล้วครับ เกือบอาทิตย์แล้วเดี๋ยวมาสตาร์ทดูครับว่าจะติดไหม วันนั้นที่เปลี่ยนก็เปลี่ยนลูกยางครับ เปลี่ยนลูกยางไป อ่าโช้คมันลงไม่สุดครับต้องเอามือช่วยกด ก็แรงดีครับ อ่าน้ำมันหล่อโซ่ก็ออกดีครับ พอช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกครับ ก็ไม่ได้ไปตัด เดี๋ยว อ่าแดดออกดีเดี๋ยวจะพาไปตัดให้เพื่อนๆดูครับว่าตัดดีไหม สำหรับอ่าเลื่อยตัวเล็กก็ตัดไปตามรอบมันครับ มันจะไม่กินโหดแบบตัวใหญ่หรือว่าตัวกลางครับ มันจะค่อยๆกิน อ่าตามกำลังหรือว่าตามสเปคของเครื่องนะครับ อ่าถ้าตัวกลางหรือว่าตัวใหญ่นี่มันจะกินยิ่งตัวใหญ่นี่จะ กินดูดไม้เข้าไปเลยนะครับ พอร่องมันตรงครับ พอเราตัดให้ร่องมันตรงมันก็จะดูดไม้เข้าไปเลย แต่ตัวเล็กนี่มันก็ค่อยๆลงค่อยๆลงนะครับ ก็การใช้เลื่อยยนต์ก็โซ่สำคัญนะครับ การแต่งโซ่ให้มันกินนะครับ ถ้าเราแต่งไม่เสมออ่ามันจะเอียงนะครับ พอเอียงแล้วทำให้ร่อง มันไม่ตรงเราก็ตัดลำบากครับ เราก็ตัดช้าครับ ก็มันต้องให้สัมพันธ์กันนะครับสำหรับการ จูนเลื่อยหรือว่าการแต่งโซ่ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ